ใครเคยเห็นบ่ครับ หิ่งห้อย ยามกลางคืนมันออกหากิน นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าหิ่งห้อยครับผม นี่ครับโตหิ่งห้อย โตหิ่งห้อยครับ เขาเรียกแมงพญาหิ่งห้อยดูไหม มันจะส่องแสงครับ เวลามัน มันมาอยู่ใกล้ผู้คนแล้วถ้ามันแถวบริเวณผู้คนมันเกิดความรักหรือว่ามีความลับเกิดความรักเกิดขึ้นนะ ไฟมันจะส่องสว่างไสวให้ผู้คนได้ บ่งบอกถึงเออที่นี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อุดมสมบูรณ์ นี่ครับ นี่เบิ่งเลยเอ้า ตัวหิ่งห้อยเด้อนี่ตัวหิ่งห้อยนี่เอาเบิ่งเลยเอ้านี่น้อย อ่าจำนี่ครับหิ่งห้อยอีสานครับผม ใครอยากเห็นก็มาเบิ่งอยู่รีสอร์ทเฟื่องฟ้าอำเภอบ้านผือเด้อครับนี่เด้อ รีสอร์ทเฟื่องฟ้าจังหวัดอุดรครับผมอำเภอบ้านผือครับ ใครอยากเบิ่งก็มาเบิ่งอยู่รีสอร์ทเด้อครับหลายโพด